มันมันมันปิวไม่คุ้มอะพี่ลอตเตอรี่เธอ
นี่ถักแบบนี้
มีไหม นี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ได้เลยได้เลยลูก
ว่า สี่สองศูนย์นะสี่ของน้องปีมีไหม
เลขอะไรครับพี่
นี่ นี่เท่าไหร่ครับตกลงวันนี้ขายแปดสิบ
ใช่ค่ะ
สัญญาต่อ ได้ ชัดเจนยังไม่มา
ยังไม่มา ถ้าใครไปอ้างมีใต้โต๊ะบนโต๊ะให้มาบอกผมพูดตรงๆแบบนี้อ่า
ที่ผมมาถามแกเพราะว่า
แต่เราก็มีรายได้นะที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเออมาทำแบบนี้แล้วเราพวกเราขาดรายได้เราก็จะมีรายได้ แต่ว่าหมายว่าพวกเราขายแปดสิบเนี่ยก็ยังมีกำไรเพราะเขาจะคิด เจ็ดสิบสี่บาทหกสิบ
อันนี้หนึ่งใบนี่หนึ่งใบ นี่หนึ่งใบหนึ่งแบงค์ แบงค์ยี่สิบไปด้วย ตัวแบงค์ยี่สิบด้วย
นะ โอ้ หัวตุ้งอยู่
มีเงินทอนไปซื้อได้ มีเงินทอนได้ไปซื้อ ฮะ นี่ไง
ไปหน่อยเดียว
นี่ไง
นี่
นี่ไง
นี่มายิงข้างหน้า
ซื้อแบงค์หนึ่งเนี่ยทอนทอนยี่สิบ มีเงินทอนได้ไปซื้อ
ชุดก็แพง
ปกติผมได้ซื้อสลากกินแบ่งอยู่ประจำทุกงวดนะครับในราคา หนึ่งร้อยบาท ที่ทีนี้วันนี้กสช.ได้ มีการประกาศให้ ซื้อได้แค่แปดสิบบาท กับผมเลยทางผมเลยมีความดีใจ และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงได้มา ร่วม ซื้อวันนี้ได้หลายใบครับ <laughs> นี่ กี่ฉบับอ่ะ ซื้อกี่ฉบับอ่ะสี่ฉบับ อ่า อ่า
ก็เชิญชวนให้คนอื่น
วันนี้เลยได้ซื้อสี่ฉบับ